สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการ เผาถ่าน กาบมะพร้าวนะครับสำหรับใช้ทำขนมเปียกปูนนะครับ เผาด้วยเตาชีวมวล ครับตัวนี้เป็นเตาชีวมวลขนาด 10L นะครับคือห้องเผาไหม้มีความจุ 10 ลิตร นะครับ ก็อันดับแรกเลยคือ เราจะจุดเตาชีวมวลด้วยถ่านก่อนนะครับ ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปประมาณ1 ใน 4นะครับใส่ถ่านเนี่ยประมาณ1 ใน 4ของเตา นะครับเมื่อถ่านติดดีแล้วนะครับก็ เอา กาบมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ เนี่ยหั่นเป็นท่อนสั้นๆแบบนี้นะครับค่อยๆทยอยใส่เข้าไป นะครับ พอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ คายแก๊สหรือว่าควันออกมานะครับแล้วก็ควันก็คือก็จะลุกติดเป็นไฟ นะครับก็ทำให้การเผากะลาเผาเปลือกมะพร้าวเนี่ยนะครับไม่มีควัน นะครับไม่มีควันทยอยใส่โดยเรื่อยๆครับ เผารอบหนึ่งนี่ก็คือจะเผาเปลือกมะพร้าวได้ประมาณ ถ้าเป็นเปลือกมะพร้าวน้ำหอมก็ประมาณ3ลูก2ลูกหรือ3ลูกนะครับถ้ามะพร้าวใต้ลูกใหญ่ๆก็อาจจะประมาณสัก1ลูกครึ่งนะครับ นี่ครับใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีควันครับเพราะว่าเขาจะควันจะถูกจุดเป็นเปลวไฟหมด นะครับแต่ต้องทยอยใส่นะครับทยอยใส่นิดนึง นะครับแล้วก็หยุดเป็นช่วงๆนะครับให้เขาลุกติดดีแล้วค่อยใส่ใหม่ นะครับ แต่ก็จะมีกลิ่นหน่อยๆนะครับเพราะว่า แก๊สจากเปลือกกาบมะพร้าวเนี่ยเขาจะมีความชื้นอยู่ นะครับ แล้วเขาคายแก๊สไวมากนะครับก็จะมีกลิ่นหน่อยๆควรมีพัดลมเป่าช่วยก็จะดีครับหมายถึงเป่าคนนะครับเป่าให้ กลิ่นนี้ออกไปนอกตัวคนไม่ได้เป่าใส่เตานะครับ ก็ทยอยใส่เรื่อยๆนะครับ อย่าใส่ทีเดียวเยอะเกินนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเตาจะดับได้ เราใส่ไปสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มเรียงไม่เป็นระเบียบนะครับก็ใช้เหล็กงอเนี่ยครับเหล็กโค้งเนี่ยนะครับเขี่ยกดให้เขากระจายสม่ำเสมอนะครับแล้วก็กดลงไปให้แน่นๆนะครับ จะสังเกตเห็นว่าพอเรากดเข้าไปเนี่ยไฟจะลุกแรงขึ้นนะครับ ไฟจะลุกแรงขึ้น แล้วเราก็ใส่ต่อไปอีกครับ อันนี้ผมเตรียมไว้จากมะพร้าวทั้งหมด3ลูกนะครับเป็นเปลือกมะพร้าวน้ำหอม นะครับ มีเผาไปแล้ว2รอบนะครับได้เยอะอยู่ละ นะครับ ก็แบบนี้สามารถที่จะเผาในเขตชุมชนในตลาดในอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เพราะควันน้อยมากนะครับน้อยกว่าที่จุด กระดาษหนังสือพิมพ์1แผ่น นะครับ นะครับตอนนี้ไฟเริ่มเบาแล้วก็หยุดใส่แป๊บหนึ่งนะครับหยุดใส่แป๊บหนึ่ง นะครับรอให้เขากลับมาไฟแรงเหมือนเดิมนะครับแล้วค่อยใส่ต่อ นะครับ จะเปลวไฟค่อนข้างใสนะครับที่จะมองไม่เห็นนะจะใสมากนะครับเปลวไฟจะใส ขยายให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยว่า มีเปลวไฟอยู่นะครับมีไฟอยู่ จะถ่ายใกล้มากไม่ได้ครับโทรศัพท์จะไหม้มันร้อน นะครับตอนนี้ไฟเริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับเริ่มแรงขึ้นก็ใส่ต่อครับใส่ต่อให้หมดเลยอีก 3-4 ชิ้นนะครับ ค่อยๆเรียงไปให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับคือเรียงพยายามเรียงให้ได้แน่นนะครับให้ได้แน่นอย่าให้มีช่องว่าง มากนะครับถ้ามีช่องว่างมากการเผาไหม้จะไม่สมบูรณ์นะครับ ควันจะขึ้นมาได้นะครับ ก็ ยังเหลืออีก2ชิ้นนะครับแป๊บหนึ่งรอก่อน นะครับแล้วก็ใส่ครับไฟเริ่มแรงขึ้นเราก็ใส่เข้าไป ตอนช่วงที่เราใส่อาจจะมีควันบ้างนะครับมีแต่มีไม่มากนะครับมีนิดๆหน่อยๆนะครับ นะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วก็ให้เขาเผาไหม้นะครับให้เขาเผาไหม้แบบนี้นะครับ โดยเปิดอากาศเข้าเต็มที่นะครับเปิดอากาศเข้าเต็มที่เนี่ยแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตลอดนะครับให้เห็นตลอดนะครับ หามุมกำลังหามุมที่เห็นไฟชัดๆนะครับ โอเค นะครับ เราจะเห็นว่า เปลวไฟจากเปลือกมะพร้าวเนี่ย ค่อนข้างจะบางใสนะครับ ก็คือถ้าใช้เปลือกมะพร้าวอย่างเดียวจุดเลยเนี่ยไม่ติดนะครับไม่ติดติดก็ติดยากมากนะครับเพราะว่า แก๊สเขาจะบางมากนะครับแก๊สจะบาง นะครับอันนี้คือเราต้องใช้ถ่านช่วยนะครับคือจุดถ่านก่อน จุดถ่านรองพื้นนะครับรองพื้นที่ก้นเตา แล้วก็เอาเปลือกมะพร้าวเนี่ยใส่นะครับ เปลวไฟใสมากครับ ทีนี้คือเขาเริ่มติดดีแล้วนะครับดูแล้วไฟสม่ำเสมอแล้วนะครับเราก็หรี่นะครับหรี่หน้าเตานะครับต้องหรี่นะครับเพราะถ้าไม่หรี่เดี๋ยวจะเป็นขี้เถ้าหมดนะครับ เดี๋ยวแทนที่จะได้ถ่านก็จะได้ขี้เถ้าแทน นะครับ หรี่หน้าเตาก็คือปิดอากาศเข้าไปนะครับปิดอากาศเข้าไปเหลือระยะห่างเนี่ยตรงปลายประตูเนี่ยครับกับถึงกับเสื้อเตาเนี่ยนะครับระยะห่างจากปลายประตูถึงเสื้อเตาเนี่ยนะครับประมาณสัก เซนครึ่งนะครับเซนครึ่งถึง2เซนนะครับ ก็ไฟก็จะเบานะครับไฟก็จะเบา นะครับ เราก็ปล่อยเขาเผาไหม้อย่างเงี้ยครับต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะเป็นถ่านหมดนะครับก็สังเกตเดี๋ยวว่าถ้าเขาเริ่มเป็นถ่านหมดเนี่ยหนึ่งคือ ไฟจะเบาขึ้นนะครับไฟจะเบาลงนะครับเบาลงจนเกือบจะดับนะครับแล้วก็เปลวไฟจะออกเป็นสีฟ้าๆนิดนึงนะครับคือจะใสขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้เปลวไฟยังเป็นสีแดงเข้มๆอยู่นะครับ ตอนนี้เปลวไฟยังเห็นเป็นสีแดงเข้มๆอยู่นะครับ ถ้าเขาเริ่มเป็นถ่านแล้วเนี่ยเป็นถ่านหมดแล้วเปลวไฟค่อนข้างใสนะครับจะใสขึ้น นะครับ ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับถ้าได้ใช้ประจำแล้วนะก็จะรู้เองว่าระดับนี้แล้วได้นะครับ เพราะว่าสองรอบแรกผมก็ลองดูเหมือนกันครับเพราะว่านี่เพิ่งทำครั้งแรกนะครับเพิ่งทำครั้งแรกปกติไม่ได้ใช้เปลือกมะพร้าวนะครับ พอดีว่ามีลูกค้าสั่งเข้ามาว่าต้องการเอาไปเผาเปลือกมะพร้าว ทำถ่านทำสีผสมอาหารนะครับก็เลยมาเทสให้ นะครับก็สองรอบแรกก็ โอเคครับหักกลางดูหักดูก็คือข้างในเป็นถ่านหมดนะครับ ไม่มีเหลือเป็นแบบสีน้ำตาลนะครับเป็นดำหมดนะครับดำหมดหักได้นะครับจับหักได้ เนี่ยครับเป็นแท่งๆแบบนี้ครับเนี่ยได้เลย เนี่ยหัก เนี่ยครับหักได้เป็นถ่านหมดนะครับ เขาไวมากนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นาน นะครับ ตอนนี้คือไฟเริ่มเบาลงสม่ำเสมอแล้วนะครับก็ มองดูนิดนึงนะครับว่าโอเคไหม นะครับ เพราะถ้าไฟใสเกินก็ข้างล่างอาจจะเป็นขี้เถ้าได้นะครับเพราะว่าข้างล่างเขาได้รับอากาศมากกว่า นะครับ ไฟใสมากครับไฟใสมาก นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ จะเอาถ่านออกนะครับถ่านออกมาดับในน้ำข้างนอกนะครับเตรียมน้ำไว้ใส่กระมังไว้นะครับก็ปิดครับ ปิดนี่เลยนะครับ ปิดอากาศเข้าให้สนิทนะครับ เพื่อที่ความร้อนขึ้นด้านบนเนี่ยจะได้น้อยลงนิดนึงแล้วเราก็ ช่วงปิดใหม่ๆเขายังมีไฟอยู่นะครับยังมีเปลวไฟอยู่เราก็รอให้เปลวไฟดับก่อนนะครับ พอเปลวไฟดับแล้วอาจจะมีควันนิดๆเราก็คีบถ่านออกมาดับข้างนอกได้นะครับ ตอนนี้ไฟยังไม่ดับนะครับไฟข้างในยังไม่ดับ นะครับ รอให้เขาดับไฟดับดีก่อนนะครับ โอเคดับหมดแล้วนะครับดับหมดแล้วก็ทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ จนกว่าควันที่เขาขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะจางใสนะครับควันที่เขาขึ้นมาเนี่ยจะจางใสแล้วก็บางหายไปนะครับนั่นแสดงว่าคือเป็นถ่านหมดแน่นอนนะครับ ถ้ายังมีควันนิดๆก็อาจจะยังมีบางส่วนที่ยังไม่เป็นถ่านนะครับ ก็สำหรับท่านที่เคยเผาถ่านอยู่ก็จะรู้นะครับว่าควันเป็นแบบไหนนะครับที่เป็นถ่านหมด นะครับ โอเคแสดงอย่างนี้ แบบนี้แสดงว่าเป็นถ่านหมดแล้วนะครับก็เอาออกได้เลยนะครับเอาออกมาดับในน้ำนะครับ เนี่ยครับเขาจะยังให้ดูนะครับว่าเขาจะยังเป็นแท่งนะครับเป็นแท่งๆสวยมากนะครับคือแทบไม่เป็นขี้เถ้าเลยนะครับ เนี่ยนะครับเราก็ดับเอามาดับในน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ก็คือเขาจะหายไปบางส่วนก็คือส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นฝอยๆนะครับฝอยๆรอบนอกแต่ถ้าเนื้อที่แน่นๆอยู่เนี่ยก็ยังได้เป็นถ่านเหมือนเดิมนะครับ ได้เป็นถ่านเต็มแท่งเลยนะครับเต็มก้อนเลย เนี่ยครับ ผมมีเหล็กคีบถ่านอยู่มันจะสั้นนิดนึงคือเป็นที่คีบสแตนเลสนะครับที่ตลาดนัดอันละ20 บาทเนี่ยจะสั้นนิดนึงแต่ถ้าให้ทำงานสะดวกนะครับหาที่คีบถ่านที่แบบยาวๆนิดนึงครับจะได้ไม่ร้อนมือ นะครับ เนี่ยอันนี้ขนาดชิ้นนี้อยู่ด้านล่างนะครับชิ้นนี้อยู่ล่าง นะครับอยู่ล่างก็ยังเป็นถ่านเป็นก้อนอยู่นะครับ คือแทบไม่เป็นขี้เถ้าเลยนะครับ เนี่ยอันนี้อยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างก็คือเป็นส่วนที่อยู่ติดกับถ่านแดงข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ อันนี้กำมังประมาณ16 นิ้วนะครับก็เผา3 ครั้งนะครับได้เกือบเต็มกำมังนะครับเยอะมาก นะครับ ครับสวัสดีครับ